ฮัลโหล วันนี้ฟิลลี่พามากินซูชิค่ะ
วันนี้พวกเรามาเดินเล่นแถวห้างใกล้บ้าน เจอร้านบัฟเฟ่ซูชิร้านนี้นะคะ ราคาถูกมาก แล้วเรามาตอน happy hour ด้วยนะคะ ผู้ใหญ่เหลือหัวละ สิบเอ็ดจุดเก้า ยูโรเองหรือประมาณร้อยห้าสิบ
สี่
บาท แล้วก็เด็กอย่างฟินลี่ฟรีค่ะ คือเขาก็จะมีสายพานสองชั้นนะคะ ชั้นบนก็จะเป็นของร้อนส่วนชั้นล่างจะเป็นของเย็น พอได้เข้ามานั่งนะคะ แล้วก็เห็นซูชิที่เรียงรายกันเข้ามา ก็เผื่อใจไว้แล้วค่ะ ดูชิ้นปลาแซลมอนนั้น บาปกูยังหนากว่า ซูชิแต่ละคำเขาอัดข้าวมาให้เราแน่นๆนะคะ เขากลัวเราไม่อิ่ม แต่ฟิลลี่สายกินของเรานั้น enjoy eating ได้ทุกสถานการณ์ แต่เราไปว่าเขามากก็ไม่ได้นะคะ อย่างน้อยเขาก็มีไก่คาราอาเกะที่อร่อยมาก และซุปมิโซะถ้วยนี้ฟิลลี่ติดใจมาก ที่เห็นจานเราตั้งกองสูงนั้นไม่ใช่อะไรนะคะ
ที่
ไก่เขามาชิ้นละหนึ่งจาน เลยดูเหมือนกินเยอะมาก บอกเลยว่าซูชิบัฟเฟ่ในห้างบ้านเรากินขาดค่ะ ทั้งเรื่องรสชาติแล้วก็คุณภาพ แต่ที่นี่จ่ายราคานี้ได้กินแบบนี้ก็หรูแล้วค่ะ